คือเราจะมีเกมทายสีในใจอีกเกมหนึง
คนนึงอ่ะเลือกไว้แล้วแล้วนึกถึงสีนั้นลืมตาขึ้นมาส่งพลังงานสีนั้นให้อีกคนให้อีกคนทาย
อ้าวพูดดูปาก
โอเค มา โอเคมาพี่ได้ยัง
ขอเลือกว่ามันเป็นสีที่แม่งแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่เก่า
มันเยอะที่สุดตอนนี้ที่เราอยู่ ทุกที่ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
มี
หรือเสื้อกูก็แล้วแต่มันคือสีเขียวเว้ย
เชี่ย
นี่มึงใบไปเนี่ย
มันส่งพลัง
ผิดเหรอ
ถูก
เชี่ย
เห็นป่ะ
เก่งว่ะ
อ่ะมึงหลับตาก่อน
หลับตาก่อน
ใครเป็นคนเลือกนะ
ไอ้นี่เลือก
ไอ้อย่าเพิ่งลา
หลับตาทำไม
บอก
ไม่แล้วกูหลับตาทำไม ไอ้สัตว์กูหลับตาทำไม
โอเค
เลือกมาสีหนึ่ง
อย่านะ
โอเค
หนึ่งสองสามลืมตาใส่กัน พร้อมไหมพร้อมจะตอบไหม ลองนะหนึ่งสองสาม
สีฟ้า
โอ้ย
ไม่ใช่
ขอให้เดาอีกที
ไม่ใช่สีที่เขาเคยตอบไปแล้ว
มึงจะพูดออกมา มึงจะพูดมึงจะกลิ่นทำไมว่าสีไม่เคยตอบ
ขนาดมันเล่นเกมมันยังเกินตลกเลยอะ
สีมาเพื่อน
สีที่เหมาะคือ
สีส้ม
เฮ้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
มาเฟยเต้มา
ไอ้เต้ใครทายใครทาย
แล้วไงเอาไง
ไปฉุบชนะทายชนะทาย
เขารู้แต่เขา
อ่ะ
เขาที่เรากิน
มึงหลับตา
ก็เล่นเกมให้เสร็จ
เออเล่นเกม
โอเค
สีแดง
สีดำ สีด
แล้วมึงจะละแนทำไม
ไม่เล่น
ไม่ใช่ตามือ
ในหัวกูไม่แดงก็ด
ไอ้เฮียนี่ช่วยตอบไง
ำไม่เป็นไรถือว่าได้ ถือว่าได้
ถือว่าได้ด้วย
แดงดำ
โอเค
อ้าวให้เขาเลยสัตว์
ใจดีใช่ไหม
เรามาดูคู่สุดท้ายกันดีกว่า
เปลี่ยนเรื่อง
ใครจะเป็น
ใครจะเป็นคนทายใครจะเป็นคน
ชนะเป็นอะไรครับ ชนะ
ชนะเป็นแฟน
ถ้าเธอชนะได้ฉันเป็นแฟน
ชนะเป็นแฟน
ฉันเป็นแฟนเธอนะ
ถ้าแพ้
มึงได้ยินกูเหรอ
ถ้าแพ้ก็เป็นแฟน
หนึ่งสองสาม
ผมแพ้
ค่อยถ่ายพี่ส่งนะ โอเค ได้
แล้วแต่แล้วแต่
โอเค
แต่เรื่องมัน
บอกแล้วบอกแล้ว
โอเค
หนึ่ง
สองสาม
ส้ม
เยี่ยม
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
ไม่อยากคิดเยอะไงคิดเยอะ
ไม่มีสมาธิ
ฟ้า ผิดสีอะไรอ่ะ
สีเทา
สีเทา
เทา
สีเทาที่เธอใส่
เธอเข้าใจป่ะชุดเธอมันเทา
ใช่
ตัวเลย